สวัสดีครับ แต้มสี่พระยามีดียังไง มีแนวทางแก้ไขแต้มได้อย่างไร เปลี่ยนแปลงได้ยังไงบ้าง ไปดูในวิดีโอชุดนี้ครับผม สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้ มีผู้ติดตามขอเข้ามานะครับ อยากให้เดินแต้ม สี่พระยานะครับสี่พระยาโอ้แต่จะได้เดินไหมเนี่ย <laughs> จะได้เดินไหมเนาะ งั้นเดินก่อนมาตรฐานเดินหลังสี่พระยาเนาะเอาวิดีโอชุดนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคู่แข่ง ไม่ยอมเดินก่อนนะครับไม่ใช่ไม่ยอมขึ้นสูงก็เลยไม่ได้เดินสี่พระยาเนาะ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ เกมแรกนี้ไม่ได้เดินแล้วสี่พระยา คู่แข่งไม่ยอมขึ้นเลยนะครับสี่พระยานี่มันเหมาะสำหรับเล่นกับมาตรฐานนะครับผม มาดูว่าวิดีโอชุดนี้จะได้เล่นสี่พระยาสักกี่เกม สี่พระยาสี่พระยาไป เดี๋ยวผมจะพยายามเดินแล้วกันเอาเดินก่อนก็ไปเลยเนาะ เดินก่อนสี่พระยาเดินหลังสี่พระยาไปเลยดีกว่าทั้งคู่เลย ในเมื่อขอมาแล้วก็อยากให้เดินให้นะครับ แต่เกมนี้มันจำเป็นจริงๆเพราะว่าคู่แข่งไม่ขึ้นสูงนะครับ เดินยากไม่รู้จะเดินยังไง เขาไม่ขึ้นสูงแล้วเราจะค้ำยังไงยังงงอยู่ ขึ้นไปครับผม ขึ้นมานี่เราก็ต่อเข้าฮอตจบข่าว อันนี้ก็ชนะแล้วครับงานนี้ แค่ต่อเข้าฮอตได้นี่ก็ คุ้มค่าแล้ว ขึ้นไปเข้าฮอต มานี่เหรอมานี่ก็ มานี่ก่อนนะครับ <coughs> อู้ทำไมผมไม่เดินไป15รอทิ้งร่มเนาะ โอ้เขาไม่มาอยู่ดี เข้าฮอตไป มานี่ อ้าวมานี่ <laughs> เรียบร้อยครับ คู่แข่งยอมแพ้อย่างนี้ง่ายดี ขึ้นไป ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเดินสี่พระยาเดินก่อนนะสี่พระยา เอ้าเป็นโจรสังงั้นอันเนี้ยไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเดินไม่ได้แน่ครับ อย่างนี้ก็ยังไงก็เดินไม่ได้นะครับ เราเป็นสี่พระยาไม่ได้ก็อู้ยากครับ แสดงว่า โจทย์ตัวนี้ยากมากบังคับให้เขาเดินก่อน พุ่งขึ้นมายากมาก มาเจอกองโจรซะงั้นครับ เอาไปถือว่า ไปแมตช์ต่อไปแล้วกัน ขึ้นไปกองโจรนะครับ เจอกับกองโจร ก็ ค้ำสูงไปเลยค้ำสูงไปเลย ค้ำสูงไปงานนี้ ขึ้นนี่ครับค้ำไว้ ต่อค้ำมาอีก เอาต่อไปทางนู้นซะอีกเอาเข้าไป ต่อแปลกๆไปอีกครับควรที่จะต่อขึ้นมากลางกระดาน บางทีหมากฮอตมันดีอยู่แล้วนะแต่เราเล่นแปลก <laughs> มันก็เลยทำให้ตัวเองลำบากนะครับ เราเดินผิดวินัยเกินไป โอเคครับผม มานี่ ไปเข้าฮอตครับ ไปเข้าฮอตครับ เข้ากินครับ กินนะเรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้ สรุปไม่ได้เดิน มาดูกันครับว่าคู่นี้ผมจะได้เล่นสี่พระยาไหมเฮ้ยอย่างนี้ได้เล่นครับ <laughs> ถ้าอย่างนี้ได้เล่นครับผมถ้าอย่างนี้ได้เล่นแน่ ได้เดินสี่พระยาแน่ๆ ถ้าเขาขึ้นมาตรฐานทรงนี้มานะ ได้เล่นชัวร์นะครับโอ้เป็นปุ้มซะนี่ ถ้าเป็นปุ้มสี่พระยาจะเป็นรองนะครับแต่ถ้าเป็นมาตรฐาน สี่พระยาจะเล่นง่ายนะครับ ถ้าเป็นมาตรฐานนะ มาตรฐานจะเหมาะกับสี่พระยามากกว่า ทีนี้ ไปเลยครับวัดดวงไปเลยงานนี้ วัดดวงขึ้นไปงานนี้เดี๋ยวนะปกติผมเข้ากินนะตัวนี้ เอาเข้ากินนี่แหละจำได้อยู่ว่าเข้ากินนะครับ เข้ากินไปเลย ได้เล่นแล้วครับสี่พระยา เอาแล้วครับกินไปเดินให้กินก็กินไป ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับผมไปนี่เลย งานนี้โดนแล้วงานนี้ เข้ากินไปเลย ดูท่าแล้วเราจะเล่นยากนะครับปุ้มเหนียวมากเลย ปุ้มเหนียวปุ้มเหนียว อุดมาตัวนี้ ขึ้นนี่ครับเตรียมยิง3ถ้าเขาเดิน24 19โดนแน่นะครับ โดนกิน3แน่ มานี่ ขวางทางขึ้นไป มานี่ อุด center ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ อ้าวสองจะเดิน10 14ยอมแพ้แล้วครับ เอาละทีนี้เราเดินก่อนลองเดินสี่พยาเดินก่อนดูสิ เอาละครับเราลองเดินสี่พยาเดินก่อน เอาเป็นโจรซะงั้น <laughs> ทำไมเขาต้องชอบเป็นโจรกันเนาะเวลาเดินหลังเนี่ย ไปครับเป็นโจรซะงั้น เราอุตส่าห์ว่าเดินย่อนะ ยังมาเจอกองโจรอยู่ มานี่ครับ ขึ้นไปครับผม มานี่ครับ ขึ้นไปครับผมมานี่มานี่แล้ว ขึ้นมาทรงนี้ก็ขึ้นนี่เลย เป็นโจรเจ้าเก่าเขาเรียกว่าเป็นกองโจรเจ้าเก่าก็30 25คอยต่อ2ตัวนี้ต่อ2เราก่อนไม่ใช่ต่อ2เราก่อนสิต่อตัดเราก่อน ต่อตัดเราก่อนแบบนี้ เราก็ ต่อตรงไปเลยต่อตรง ไปทรงนี้นะครับผม เขาจะขึ้นอะไรมาคอยลุ้นกันอยู่14มา17ไหมเพื่อมาเข้าฮอตไม่มานะครับ ยังไม่มายังไม่มาไปนี่กดดันก่อน1กัก2ก่อน1กัก2 1กัก2มานี่ ขึ้นมานี่ ต่อทิ้งไปก่อนตัวนี้น่าจะรำคาญอยู่ <laughs> น่ารำคาญยังไงไม่รู้เพราะว่ามันเกะกะ เราเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ขึ้นนี่ไป นะครับ ทีนี้เราจะไปเข้าฮอต ถ้าเขาเดิน10 15เราจะเดิน11 18เอ้ย11ไป8นะครับถ้าเขาเดิน10 15นะ มาดูกัน ไม่เดินนะครับผมไม่เดิน งั้นก็ขวางทางไปก่อน เขาก็รู้แหละว่าเราจะตัดเล่นแบบนั้นนะครับเขาก็เลยยังไม่เดิน ยื้อกัน ขึ้นมานี่เนี่ยนะครับตัดเล่นเลยพัวเข้าไปครับงานนี้ เรียบร้อยครับเขารู้ว่าเขาเสียเปรียบก็เลยกดยอมแพ้ไป มาครับสี่พระยาสี่พระยา โอเค ไปเลยครับผมขึ้นมา อย่างนี้หน่อยผมจะได้เดินสี่พระยา <laughs> ผมอยากให้ท่านขึ้นมานะครับ ผมจะได้เล่นสี่พระยาไม่ใช่อะไรครับ ขึ้นมา25 22นั่นแหละพัวไปเลยนะครับ เป็นปุ้มไหมหรือเป็นมาตรฐาน โอ้ยเป็นปุ้มจนได้ครับ <laughs> ทำไมชอบเป็นปุ้มกันเล่นยากอย่างที่ผมบอกเล่นยากครับ เอาละครับเขาไม่ขึ้น เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้นก็ไปนี่เป็น ออกแนวจระเข้นะครับ สี่พยางค์จริงต้องขึ้น1มา5นะแต่ผมเล่นเป็นแนวจระเข้ รับปุ้มไปก่อนนะครับจระเข้รับปุ้ม เราสามารถแปลงได้นะเราขึ้นเป็นสี่พยาก็จริงแต่เราแปลงเป็น จระเข้ก็ได้หรือเป็นสี่พยาก็ได้นะครับ การพลิกแพลงเกมเราสามารถทำได้นะครับ ขึ้นไป ไม่แสดงว่าจระเข้รับสี่พยรับปุ้มนี่ดีนะเนี่ย เหมือนเล่นง่ายนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ คู่แข่งเดินปุ้มเต็มตัวเลยนะ <laughs> เดินปุ้มเต็มตัวนะครับ เอาแล้วครับเบียดมาทรงนี้กินไป เพราะว่า เขาเปิดตำแหน่งให้เรากินนะครับ เราก็เข้าฮอตไปครับงานนี้ เปิดกิน เข้าฮอตเขาก็จะฆ่าฮอตใช่ไหมล่ะงานนี้ เขาฆ่าอยู่แล้วครับ31 27ใช่ไหม ถ้าไม่ฆ่าก็ดีนะผมก็ไม่ว่านะครับ ไม่ว่าอะไรถ้าท่านจะไม่ฆ่า เอาไม่ฆ่าเฉยครับ <laughs> ทำเป็นเล่นไปผมก็จับกินสิครับท่านทำไมไม่ฆ่า ท่านมีโอกาสแล้วนะท่านใจดีจังเลย ไม่ฆ่าเฉยเลย ไม่ฆ่าฮอตเฉยเลย คิดยังไงถึงไม่ฆ่าฮอต อ๋อจะมาเข้ากินหมายเลข13จะเลาะๆมาเพื่อมาเข้าฮอตว่างั้นเถอะ จะมาเข้ากินอ่านมาจริงด้วยครับ มันเข้ากินไม่ได้มันไม่ใช่ง่ายๆแบบนั้นนะครับ น่าเห็นไหมก็โดนไปอีกโดน ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปอีกทีนี้ ไม่ใช่น้อยๆในทีนี้ผิดพลาดจากจุดเดียวนะจากจุดที่ไม่ฆ่าฮอตนะครับ เรียบร้อยเลยแหละครับ ทำไมท่านไม่ฆ่าเนี่ย จากจุดเดียวแท้ๆนะครับทำให้ตัวเอง เจอหนักเลยอ้าวขึ้นมาเนี่ยผมจะเดินสี่พระยาเดินก่อนบ้างนะครับ สี่พระยาเดินก่อน ยังไม่ได้ขึ้นสี่พระยาเต็มๆเลยนะครับยังไม่ได้ขึ้นนะ ยังเป็นตรงนี้แล้วก็ชนะในต้นกระดานเลยยังไม่ถึงปลายกระดานเท่าไหร่ นะครับสี่พระยาเมื่อกี้ก็ แปลงเป็นจระเข้ก่อนนะเจอนี่อีกผมก็ต้องแปลงเป็นจระเข้31 27เหมือนเกมเมื่อสักครู่นี้ครับเพราะว่าเขาเล่นปุ้มจริงๆสี่พระยาต้องเดินตัวนี้นะแต่ผมจะแปลงเป็นจระเข้เพราะว่ามันได้เปรียบนะครับ เพื่อให้แนวทางที่ดีให้กับ ท่านที่จะนำไปเล่นนะครับแนวทางที่ดีท่านที่จะนำไปเล่นถ้าเราเจอปุ้มให้เราแปลงเป็นจระเข้นะครับ อย่าเป็นสี่พระยา จ๋าจ๋า เพื่อความสะดวกในการเล่นเนาะ เราสามารถดัดแปลงหมากเราได้นะครับ เราสามารถดัดแปลงหมากได้มันจะดีไหมเนาะเกมนี้เหมือนจะแพ้ไหมเนี่ย เอาแล้วครับเขาเข้ามุมมา เข้ามุมมาเข้ามุมมา ถ้าเราไปนี่เราจะโดนอะไร โอ้นะครับถ้าเราเดินไปนี่นะ เขาจะเดิน11 16ให้กิน เราก็กินไป12แล้วเขาจะเดิน15 29นะครับให้กิน2กิน3แล้วเขากิน3สวนเลย ไม่ดีแน่ครับไม่ดีแน่แต้มนี้ เราต้องเดินตัวนี้ครับผมกำลังจะเดิน18 14นะแต่ผมเล็งดูแล้วน่าจะโดน ชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่เอา มานี่ครับผม งั้นเราก็ชุดใหญ่ไฟกระพริบก่อนถ้างั้นนะครับผมตัวนี้ จัดไปก่อนชุดใหญ่ไฟกระพริบ ผสมจระเข้เนี่ยมันทำให้ปุ้มเล่นยากจริงเว้ย จริงเว้ยเฮ้ย <laughs> งานนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ พัวเข้าให้ นั่นไง โอเคครับผม